เผยเคล็ดลับทานวิตามินสี่ชนิดนี้ช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็ลดอาการปวดหลังได้ด้วยนะคะ ทุกวันนี้นะคะร่างกายของเรานะคะถ้ามีอายุมากขึ้นใช่ไหมคะการทำงานของข้อต่อหรือว่ากระดูกเนี่ยค่ะก็เริ่มเสื่อมถอยลงใช่ไหมคะเรามาดูกันนะคะว่ามันมีวิตามินอะไรบ้างที่สามารถทานแล้วจะช่วยเสริมสร้างนะคะแล้วก็บำรุงกระดูกเราได้ด้วยนะคะหนึ่งก็คือคอลลาเจนนั่นเองนะคะคอลลาเจนนี้ปกติแล้วร่างกายเรานะคะจะเป็นคนสร้างขึ้นมานะคะเพื่อช่วยบำรุงข้อต่อต่างๆในร่างกายของเรานะคะแต่ว่าถ้าหากเราอายุมากขึ้นนะคะการสร้างคอลลาเจนนะคะก็จะลดน้อยถอยลงนั่นเองนะคะแต่ว่าร่างกายของเรานะคะยังต้องการคอลลาเจนนะคะมาบำรุงข้อต่ออยู่นะคะเราก็ควรนะคะจะเสริมสร้างโดยการทานนะคะอาหารที่มีคอลลาเจนเข้าไปนะคะเพื่อให้ร่างกายเรานะคะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะสองก็คือว่าโอเมก้าสามนะคะถ้าหากว่าเรารับประทานอาหารที่มีโอเมก้าสามนะคะก็จะช่วยลดการอักเสบของข้อต่อหรือว่าการปวดกระดูกได้ด้วยนั่นเองนะคะสามก็คือว่าวิตามินดีนั่นเองนะคะอันนี้นะคะจะช่วยเสริมสร้างร่างกายของเรานะคะรวมไปถึงนะคะการดูดซึมของแคลเซียมได้ด้วยนะคะบำรุงกระดูกนะคะลดการอักเสบของข้อต่อต่างๆได้ด้วยนะคะแล้วก็สี่ก็คือว่าวิตามิน อี นะคะอันนี้เน้นในเรื่องการช่วยบำรุงผิวพรรณของเรานะคะให้ดูเปล่งปลั่งสดชื่นสม่ำเสมอนั่นเองนะคะแล้วก็ยังช่วยป้องกันในระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ของโรคได้ด้วยนะคะวิตามิน อี นะคะจะมีจะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะยังช่วยชะลอนะคะการลุกลามของโรคข้อต่ออักเสบได้ด้วยนั่นเองนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าถ้าหากเรานะคะทานวิตามินสี่ชนิดเข้าไปแล้วนะคะก็จะช่วยให้ร่างกายของเรานะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ